แฮร์ริเอต โรบสันได้โพสต์รูปถ่ายส่วนต่างๆของร่างกายของเธอครับที่มีแผลฟกช้ำมีเลือดออกมีร่องรอยการถูกทำร้ายโดยเธอโพสต์รูปพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าสำหรับทุกคนที่อยากรู้ว่าเมสัน กรีนวูดทำอะไรกับฉันซึ่งเป็นการชี้ให้เห็นว่าบาดแผลทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตัวเธอนั้นเป็นฝีมือมาจาก กองหน้าดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนนั้นแหละครับแล้วมันก็ตูมเลยครับโลกโซเชียลสื่อหลักสื่อออนไลน์สำนักข่าวใหญ่เล่นกันหมดเลยครับเรื่องราวของเมสัน กรีนวูดกับแฟนสาวของเขาเกิดอะไรขึ้นบ้างผลการตัดสินออกมาจากชั้นศาลอนาคตของกรีนวูดจะเป็นอย่างไร
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับฝากกด subscribe กดติดตามให้กับช่องเราไว้ก่อนเลยนะครับ Main Stand Thailand ครับกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 400,000 ซับแล้วนะครับวันนี้เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงร้อนแรงมากครับในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลรวมถึงสื่อต่างๆในโลกของฟุตบอลนะฮะเพราะเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาครับมีประเด็นของเมสัน กรีนวูดกับแฟนสาวของเขาครับ ได้เห็นคลิปได้เห็นรูปถ่ายได้เห็น การบันทึกเสียงออกมานะครับ มันต่อยอดไปสู่เรื่องของกฎหมายครับหลายกระทงเลยครับล่วงละเมิดทางเพศ ข่มขืน ทำร้ายร่างกาย ขู่ฆ่า วันนี้ลองมาขมวดกันหน่อยครับ เรื่องราวของเมสัน กรีนวูดกับแฟนสาวของเขา เกิดอะไรขึ้นบ้างทำจริงหรือไม่จริง หรือถ้าหลังจากนี้แล้วผลการตัดสินออกมาจากชั้นศาลอนาคตของกรีนวูดจะเป็นอย่างไรนะครับ ความรักเป็นเรื่องสวยงามครับโดยเฉพาะความรักในช่วงของโรงเรียน high school นะฮะซึ่งกรีนวูดและแฟนสาวของเขานะครับก็คือแฮร์ริเอต โรบสันเนี่ยนะฮะ คบกันมาตั้งแต่เรียน high school แล้วครับ หวานชื่นมีความสุขนะครับเติบโตกันมา คบกันมายาวนานประมาณ4ปีแล้วครับ เพียงแต่ว่าช่วงหลังๆนะฮะมันเริ่มมีความระหองระแหงเกิดขึ้นไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่โดยเรื่องนี้นะครับผ่านการบอกเล่าของคุณพ่อแฮร์ริเอต โรบสัน ซึ่งให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Daily Mail แล้วก็อย่างที่เราทราบกันครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ครับ มันมีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้อง แฮร์ริเอต โรบสันได้โพสต์รูปถ่ายส่วนต่างๆของร่างกายของเธอครับที่มีแผลฟกช้ำมีเลือดออกมีร่องรอยการถูกทำร้าย โดยเธอโพสต์รูปพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าสำหรับทุกคนที่อยากรู้ว่าเมสัน กรีนวูดทำอะไรกับฉัน ซึ่งเป็นการชี้ให้เห็นว่าบาดแผลทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตัวเธอนั้นเป็นฝีมือมาจากกองหน้าดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนนั้นแหละครับ แล้วมันก็ตูมเลยครับโลกโซเชียลสื่อหลักสื่อออนไลน์สำนักข่าวใหญ่เล่นกันหมดเลยครับติดตามกันแบบ ทุกวินาทีเพราะว่าเมสันกรีนวูดเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะชื่อดังครับ เป็นกองหน้าดาวรุ่งเป็นดาวเด่น ที่ถูกคาดหวังว่าจะก้าวไปเป็นตัวหลักของทีมชาติอังกฤษด้วยซ้ำไปขณะที่สื่อกำลังตื่นตัวนั่นแหละครับสืบสาวราวเรื่องเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นจริงหรือเปล่าเฮ้ยเป็นกรีนวูดจริงหรือเปล่า อึดใจเดียวต่อมาครับ ก็มีคลิปเสียงบันทึกการสนทนา ที่ถูกอ้างว่าเป็นเสียงของเฮเรต ร็อบสัน กับเสียงของเมสันกรีนวูด ซึ่งฝ่ายชายนะครับ พยายามจะบังคับขู่เข็นที่จะมีเพศสัมพันธ์ โดยที่เธอไม่เต็มใจครับ แล้วคลิปดังกล่าวก็ถูกระบุว่าบันทึกไว้ในวันที่ 22 ตุลาคม 2021 ที่ผ่านมา และหากทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะครับทั้งการโพสต์รูปทั้งคลิปเสียง นั่นหมายความว่าเมสันกรีนวูด จะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีข่มขืนและทำร้ายร่างกาย เรื่องดังกล่าวนั้นอยู่ในความเงียบงันอยู่สักพักหนึ่งครับ และคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เป็นคนแรกก็คือคุณพ่อของเฮเรต ร็อบสันครับ โดยสรุปได้ว่า ลูกสาวของเขานะครับไม่ได้โพสต์ภาพนี้ด้วยตัวเองแต่เกิดจากการโดนแฮ็กโทรศัพท์มือถือ และแฮร์ริเอตก็เสียใจมากๆกับภาพเหล่านี้ที่หลุดออกไป ไม่ว่าจะเกิดขึ้นโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับแต่ที่สุดแล้ว เมื่อมันออกมาสู่สาธารณะ ทั้งรูปภาพวิดีโอคลิปเสียง มันก็กลายเป็นหลักฐานก้อนใหญ่ๆเลยครับ ที่ทำให้เมสันกรีนวูดนั้นกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีดังกล่าว และตามกฎหมายเขาก็ต้องไปให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เพื่อให้คดีนี้ได้ข้อสรุปโดยเร็วที่สุด แม้ว่าในตอนแรกนะครับ บรรดาสำนักข่าว ที่ตามเรื่องนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าเป็นกรีนวูด ในฐานะการเป็นผู้ต้องหาอย่างเป็นทางการ โดยเฉพาะในช่วงเย็นวันอาทิตย์วันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาครับ ซึ่งณเวลานั้นครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยได้เชิญตัวเมสันกรีนวูดเข้าสู่กระบวนการสอบสวนและมีการแถลงข่าวการจับกุมในภายหลังครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยทุกสื่อใช้คำว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมชายวัย 20 ปีในข้อหาข่มขืนและทำร้ายร่างกาย เพราะยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ครับ จนกระทั่งประมาณ 2-3 ชั่วโมงผ่านไปครับ สื่อเจ้าใหญ่อย่าง BBC ครับ ก็กล้ายืนยันว่า ชายวัย 20 ปีคนนั้นคือเมสันกรีนวูดจริงๆครับ ฝั่งของต้นสังกัดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ออกมารับลูกในกรณีดังกล่าวครับโดยออกแถลงการณ์นะครับ ว่าสโมสรจะทำในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักจริยธรรมหากเมสันกรีนวูดผิดจริงทางทีมก็จะไม่มีการโอนอ่อนและพร้อมที่จะลงโทษตามกฎสโมสรที่ตั้งไว้ สโมสรไม่มีทางยอมรับความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้ จนกว่าเรื่องนี้จะได้บทสรุปเมสัน กรีนวูดจะถูกพักงาน แบบไม่มีกำหนดครับ ฝั่งของเจ้าที่ตำรวจนะครับก็มีการยืนยัน ผ่านทางสื่อก็คือ The Mirror นะครับว่ากรีนวูดนั้นกำลังถูกเชิญไปสอบสวนจริงๆครับโดยมีการเปิดเผยคำพูดบอกว่าการสอบสวนเริ่มต้นขึ้นแล้วและหลังจากการสอบสวนเราสามารถยืนยันได้ว่าชายอายุ 20 ปีถูกจับกุมในข้อหาข่มขืนและทำร้ายร่างกาย และกำลังดำเนินการในเรื่องของให้ปากคำ นั่นคือบทสรุป ที่เราได้รับทราบข่าวสารนะครับ และถัดมาอีกไม่กี่วันนะครับก็มีประเด็นว่าเมสัน กรีนวูดนั้นได้รับการประกันตัว แต่ก็ยังอยู่ในขอบเขตของการสอบสวนอยู่นะครับ ซึ่งประเด็นนั้นก็ต้องว่ากันไปครับตามสำนวนคดีอะไรก็ว่าไปเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กระบวนการในชั้นศาล แต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือหลังจากนี้ต่างหากครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หากการพิจารณาคดีเป็นที่สิ้นสุด เรื่องนี้อาจจะนำไปสู่ของการทำผิดฐานทำร้ายร่างกายครับซึ่งกรณีนี้ตามกฎหมายของสหราชอาณาจักรไม่สามารถยอมความได้นะครับ ดังนั้น เมื่อเรื่องเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องต่อสู้ด้วยหลักฐานบนชั้นศาล และหากว่าเมสัน กรีนวูดถูกตัดสินว่าเป็นคนผิดจริงทำร้ายร่างกายจริง เขาจะมีความผิดตามมาตรา 39 ของพระราชบัญญัติความยุติธรรมทางอาญา ปี 1988 ที่บัญญัติไว้ว่าจะต้องถูกจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ ทว่าหากมีการทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงอาจจะมีโอกาสจำคุกเป็นเวลาสูงสุดถึง 5 ปีครับ และหากคลิปเสียงที่แฮร์ริโรบสัน โพสต์ว่าเป็นเสียงของเมสัน กรีนวูดข่มขู่หวังกระทำชำเราทางเพศ ถ้าคลิปนี้เป็นเสียงของกรีนวูดจริงๆเขาก็อาจจะถูกดำเนินคดีฐานประทุษร้ายทางเพศหรือการบังคับให้บุคคลหนึ่งมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้รับการยินยอมครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือทั้งจำทั้งปรับแต่หากเป็นคดีอาญาอุกฉกรรจ์ จะมีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน 10 ปีครับหนักหน่วงเลยครับ นี่คือบทลงโทษที่กรีนวูดอาจจะต้องเจอนะครับ ถ้ากระบวนการยุติธรรมตัดสินออกมาว่าเขาผิดจริง ซึ่งในกรณีก็คงจะต้องไป ลุ้นกันต่อในเรื่องของการอุทธรณ์จากฝั่งเจ้าตัวว่าจะสามารถ ลดโทษอะไรได้บ้าง ย้ำว่ายังไม่สิ้นสุดนะครับกำลังอยู่ในช่วงการสอบสวนให้ปากคำ หาหลักฐานแล้วก็มาตัดสินกันในชั้นศาลอีกทีหนึ่ง แต่สิ่งที่เรารับรู้ได้แน่ก็คืออนาคตบนเส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลของเขาครับ ถ้าทำผิดจริง เส้นทางที่จะโลดแล่นในการเป็นนักฟุตบอลหรือความหวังที่จะก้าวไปเป็นตัวหลักของทีมชาติอังกฤษ ก็คงจบลงครับ เพราะตัวอย่างเนี่ยมันมีให้เห็นมาแล้วครับ อย่างในเคสของอดัมจอห์นสันครับ ปีกดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษที่เคยเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ก็เจอคดีในเรื่องของการข่มขืนนี่แหละครับ หมดอนาคตไปเลย หรือในเคสของเบนจามิน เมนดี้ก็ได้ครับ แบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสของแมนซิตี้ณตอนนี้ ก็ไม่ได้ลงเล่นให้กับต้นสังกัดมาเกือบปีนึงแล้วครับ ด้วยเหตุผลคดีเดียวกัน แล้วเรื่องนี้นะครับ ตัวองค์กรทั้งสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือแม้กระทั่งต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่สามารถจะไป ช่วยเหลืออะไรได้เลยครับ เพราะคดีดังกล่าวเนี่ยมันกลายเป็นข่าวใหญ่และถูกจับตามองไปทั่วโลกเรียบร้อยแล้ว องค์กรต่างๆเช่นมูลนิธิช่วยเหลือสตรีแห่งสหราชอาณาจักรก็ได้ออกมาแถลงการถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่าทางมูลนิธิและผู้หญิงทั้งโลกจะจับตามองคดีนี้อย่างใกล้ชิด และมีการกดดันให้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ย หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต้องดำเนินการกับคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา นี่คือราคาหรือว่าบทเรียนอันแสนสำคัญในชีวิตของเขาเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเป็น คนดังเป็นนักกีฬาที่ถูกจับตามอง แล้วก็ถูกคาดหวังว่าจะเป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับบรรดาเด็กๆเยาวชน ซึ่งเรายังไม่รู้นะครับว่ามันจะต้องใช้กระบวนการระยะเวลายาวนานขนาดไหน ในการสอบสวนหรือในการให้ปากคำหรือการตัดสินในชั้นศาล แต่ที่แน่ๆนะฮะ ข่าวนี้ส่งผลในแง่ลบอย่างมากครับ ให้กับเจ้าตัว แล้วก็ต้องทำให้เมสันกรีนวูดนั้น พยายามรับมือกับมันให้ได้ ซึ่งในอนาคตหลังจากนี้ไม่มีใครรู้จริงๆครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และนั่นแหละครับเรื่องราวทั้งหมดของ ประเด็นข่าวใหญ่เมสันกรีนวูดนะครับ แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดเห็นยังไงบ้างหรือว่าแฟนบอลทั่วๆไปคิดเห็นยังไงบ้างนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราไว้เหมือนเช่นเคยนะครับ Main Stand Thailand นะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ นอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok ครับแล้วก็ยังมีในช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ